สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกันอีกแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วแม่จอยมาแล้วจ้ามื้อนี้สิพามากินไก่ KFC พี่น้องไก่ทอด KFC พี่น้องสิเพิ่มเติมขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือซอสเผ็ดเกาหลีพี่น้องเฮาสิมาทดลองกินเบิ่งว่ามันจะเผ็ดประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าซอสเผ็ดเกาหลีนี่เผ็ดเผ็ดเพิ่นว่าสิสู้ตำบักหุ่งบ้านเฮาได้บ่พี่น้องมาลองกินนำกันเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็สิมีซอสพริกกับซอสมะเขือเทศพี่น้องแม่จอยเทร่วมกันมาแบบนี้เลยจ้า เฟรนช์ฟรายนะพี่น้องเนาะชุดนี้ทั้งเบิดทั้งมวลแม่ยายจอยสั่งมากอะ315 บาทพี่น้องสำหรับทาน2ถึง3ท่านเนาะพี่น้องเนาะมาจ้าแซ่บๆนำกันเฮาจะมาพิสูจน์กันเลยว่า ซอสเผ็ดเกาหลีมันจะเผ็ดมากขนาดไหนเนาะพี่น้อง ลองเบิงลองเบิง หน้าตามันก็จะประมาณนี้พี่น้อง ซอสเผ็ดเกาหลีราดลงไปพี่น้องราดไปแบบนี้เลยเนาะพี่น้องพี่ฟ้าวราดหลาย <laughs> รสชาติจะแบบ กินคือจังพริกไทยนี่พี่น้อง กินคือจังพริกไทยป่นนี่แต่ว่ามันจะเผ็ดนำ เผ็ดร้อนพี่น้อง เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน ใส่น่องเบิ้ง น่องบักใหญ่พี่น้องราดไปเลยชุ่มๆนี่ ราดไปเลยพี่น้อง แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง ราดเยอะๆเลย เผ็ดอยู่ได้พี่น้อง เผ็ดร้อน ลองกินกับเฟรนช์ฟรายเบิ่งพี่น้อง ลองกินกับเฟรนช์ฟรายดู เราลองมากินกับไก่วิงแซ่บเบิ่งพี่น้อง ถามว่าเผ็ดบ่ก็เผ็ดอยู่พี่น้อง แต่ว่าเผ็ดแบบทนได้เนาะ ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง เนื้ออุ้ยพี่น้อง เนื้อเด้งๆเลยพี่น้อง ราดซอสเกาหลีเบิ่ง หนังกรอบๆพี่น้อง จ้าพี่น้องสำหรับซอสเผ็ดเกาหลีนี่ก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดๆฮ้อนๆแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนเหมือนพริกไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องถามว่ากินกับไก่ทอดมันลงโตบ่กะต้องบอกว่าแล้วแต่คนมักเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดมักเผ็ดกะลองกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อแต่ว่าที่มันเข้ากันที่สุดแม่จอยกะต้องบอกว่าเป็นซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกนี่ก็คือโอเคที่สุดละพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้แม่จอยกะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่จอยต่อๆไปเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดกินมุ่มม่ามแม่จอยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้แม่จอยจะขอตัวลาไปซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีจ้า